ขออัปเดตนะคะบอกข่าวดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ปรารถนาร่วมทำบุญกับอาจารย์นะคะในการช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในโรงเรียนต่างจังหวัด ซึ่งตอนนี้นะคะทางอาจารย์ได้จัดตั้งกลุ่มฟ้าใสด้วยมือเราจัดตั้งขึ้นมานะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะเราจะช่วยในเรื่องการแบ่งปันแนวคิดและมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในโรงเรียนต่างจังหวัด และวันนี้ค่ะทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ได้นะคะ เพียงคุณเปิดฐานดวงชะตาปี 2564 ปีใหม่นี้ค่ะ ในรอบอายุปัจจุบันกับอาจารย์เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณได้รับค่ะ หนึ่งเลยนะคะคุณได้รับฐานดวงชะตาปี 2564 ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก และเรื่องเด่นๆที่พบในรอบอายุปัจจุบัน และที่สำคัญค่ะคุณจะได้รับสติกเกอร์อาจารย์พลังบวก ซึ่งสติกเกอร์นี้นะคะจะมีข้อความมีคำพูดดีๆนะคะเพื่อปรับเสริมให้คุณมีพลังบวกที่ดีอยู่ตลอดเวลาและมีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวัน ท่านที่ปรารถนาร่วมทำบุญกับอาจารย์ในครั้งนี้นะคะเพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้นเน้นย้ำค่ะ 99 บาทเท่านั้นรายได้ส่วนหนึ่งนะคะอาจารย์จะแบ่งไปร่วมทำบุญนะคะท่านใดที่มีความสนใจในการร่วมทำบุญด้วยกันนะคะติดต่อได้ใน LINE @duangpayakorn นะคะและขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขพบความสำเร็จในชีวิตและทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาก็สำเร็จอย่างง่ายดายขอบคุณด้วยหัวใจนะคะสำหรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วนีย์ณัทนะคะจากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนธันวาคมปี 2563 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนนะคะถึงวันที่ 14 พฤษภาคมก่อนอื่นเลยค่ะขอให้ชาวราศีเมษตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 4 นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะการทำนายแบบนี้ค่ะเป็นดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของใครนะคะถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @duangpayakorn ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนธันวาคมปี 2563 เป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะอาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจแล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้งานได้จริงมีบางท่านค่ะนำไปใช้เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะท่านที่สนใจเรียนรู้ในเรื่องของการทำนายดวงชะตาในศาสตร์ของอาจารย์ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @duangpayakorn นะคะ โอเคและนี่นะคะก็คือหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนธันวาคมปี 2563 นะคะก่อนอื่นเลยค่ะเรามาทราบก่อนว่าชาวราศีเมษเป็นคนแบบไหนอย่างไรนะคะชาวราศีเมษเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็เป็นแม่ธาตุด้วยเพราะฉะนั้นค่ะความเป็นธาตุไฟเนี่ยเขาจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำรวมทั้งเขาจะเป็นคนใจร้อนนะแล้วก็เป็นคนจริงๆแล้วเรื่องไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ด้วยเชื่อในความคิดของตัวเองเขาเป็นกษัตริย์นะไพ่ประจำตัวเขาคือไพ่ Emperor หรือไพ่จักรพรรดิเขาจะเชื่อมั่นในความคิดของตนเองนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยรับฟังใครเท่าไหร่ใจร้อนวู่วามแต่ลึกๆแล้วเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนั่นเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีภาวะของการเป็นผู้นำและนี่คือลักษณะโดยทั่วไปของชาวราศีเมษนั่นเองค่ะได้เรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของคุณในช่วงเดือนธันวาคมคุณได้อะไรนะ ไพ่ตัวตนคุณค่ะคุณได้ไพ่ราชาดาบ ความหมายคือราชาดาบนั่นหมายถึงว่าช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องการตัดสินใจความเป็นราชาดาบน่ะจะมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นที่คุณต้องคิดต้องลงมือต้องตัดสินใจและการตัดสินใจของคุณขอให้คุณเน้นในเรื่องของเหตุและผลเป็นที่ตั้ง ศึกษาข้อมูลหารายละเอียดหาทุกอย่างมาให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เพราะบางครั้งบางทีเราใช้อารมณ์เราใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเราใช้ความรู้สึกส่วนตัวเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจอาจจะมีความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจด้วยความชัดเจนด้วยเหตุและผลหาข้อมูลทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์บางอย่างด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยความเป็นราชาดาบเนี่ยไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะคะก็ต้องเปิดใจรับฟังผู้อื่นด้วยละกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของการงานค่ะคุณได้ไพ่อะไรนะการงานของคุณค่ะตำแหน่งการงานคุณได้ไพ่ Emperor เป็นไพ่ตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุมากกว่าหรืองานที่คุณต้องเข้าไปปฏิสัมพันธ์ไปพูดคุยไปสื่อสารไปเจรจาไปตกลงกับคนที่1อาจจะมีทรัพย์มากกว่าคุณ2มีหน้าที่การงานมากกว่าคุณมีหน้าที่ตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่าคุณหรือมีวุฒิภาวะที่ดูแบบเป็นความเป็นผู้นำมากกว่าคุณจริงๆแล้วคุณเป็นจักรพรรดิอยู่แล้วด้วยใช่ไหมแต่คราวนี้คุณจะไปเจอคนที่อาจจะมี เลเวลมากกว่าคุณน่ะในเรื่องของความคิดความอ่านวิสัยทัศน์เรื่องของงานหรือ มีในเรื่องของฐานะการเงินที่มั่นคงดีกว่าหรือ ตำแหน่งงานใหญ่โต จักรพรรดิคุณจะไปเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้แต่เขาเปิดใจรับฟังนะเขาพร้อมที่จะให้โอกาสคุณนะ คุณไปเจอเขาอ่ะคุณได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการงาน ที่ตัวคุณเองก็รอคอยอยู่ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเกี่ยวกับงานใหม่ๆก็ได้มั้ยหมายถึงว่าบางคนสมัครงานไว้แล้วยังไม่ได้รับงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้โอกาสดีๆมอบหมายงานบางอย่างมอบโอกาสที่ดีที่คุณนั้นรอคอยอยู่ มีผู้หญิงคอยช่วยเหลือด้วยนะคะคือพูดง่ายๆว่ามาทั้งราชามาทั้งราชินีเลยคุณตัวคุณนะคะราชาราศีเมษ จะมีคนช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของงานหรือการกระทำในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นคนเป็นผู้ใหญ่กว่าหรืออีกคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีจิตใจดีมีลักษณะของความเป็นแม่เป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นคนที่แบบ นี่คือใจเย็นน่ะแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณมาแน่นอนค่ะให้คุณวางแผนของคุณได้เลยค่ะว่าคุณจะทำอะไรบ้างหลังจากนี้ในเรื่องของการงานเมื่อโอกาสเข้ามาถึง หรือเมื่อคุณได้รับโอกาสจากใครบางคนในช่วงระยะเวลานี้ให้คุณวางแผนเตรียมการได้เลยเพราะเด็กถือเหรียญมาเนี่ยหมายถึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่คุณได้วางไว้ ทิศทางการงานมาดีการเงินก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของความมั่นคงด้านการงานของชาวราศีเมษต่อไปดูเรื่องของรายรับค่ะรายรับคุณได้ไพ่สี่เหรียญนั่นหมายถึงว่าคุณ มีรายรับที่เกิดขึ้นจากการทำงานการลงมือทำเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงว่า มันไม่คุ้มผลลัพธ์มันไม่เกิดมีความไม่ชัดเจนคุณจะไม่ทำเด็ดขาดจึงบอกว่ารายรับของคุณในช่วงนี้คุณจะระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย ให้ชัดเจนและก็รายรับก็ต้องชัดเจนด้วยคุณจะคำนวณเลยค่ะว่าจะต้องแบบไหนอย่างไรควบคุมรัดเข็มขัดอย่างดีเลยทีเดียวค่ะคือพูดง่ายๆว่ารับมาเท่านี้คุณจะบอกแล้วว่าคุณจะต้องเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างชัดเจนกับสิ่งที่คุณจะทำแล้วก็รายรับมีเข้ามาบางทีมันไม่ได้ฟู่ฟ้ามันไม่ได้เยอะแต่มันมีเข้ามาแต่คุณก็จะจัดสรรปันส่วนว่าจะต้องทำอะไรหลังจากนี้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะบางทีอามุทะลุใจร้อนนะ ด้วยพื้นฐานเป็นเมษเนี่ยบางทีอารมณ์ใจร้อนมุทะลุไม่ค่อยฟังใครนะคะแต่ก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็จะฟันฝ่าสิ่งเหล่านั้นไปจนพบความสำเร็จด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือแบบ มันเพลียๆมันแบบหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะมีโอกาสที่จะแบบมีความสำเร็จด้านการงานเป็นโอกาสที่ดีนะที่คุณรอคอยอยู่หรือว่ามีผู้หยิบยื่นโอกาสสำคัญมาให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราดูเรื่องของความรักกันนะคะความรักของคนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะคุณได้ไพ่8เหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนมีคู่ช่วงนี้ คุณทั้งสองคนน่ะเป็นช่วงเวลาที่แบบต่างเก็บหอมรอมริบลงมือทำใช้ฝีมือของตนเองในการลงมือทำสรรสร้างสิ่งต่างๆในเรื่องของงานเงินให้ครอบครัวนั้นเกิดความมั่นคงนั่นเอง จะทุกอย่างเนี่ยในครอบครัวนะตอนนี้ เกิดขึ้นมีความมั่นคงนั่นมาจากการลงมือทำของคุณทั้งสองคนมาจากฝีมือของคุณมาจากสิ่งที่คุณทำร่วมกันนั่นเองนะคะ คนโสดล่ะคะ คนโสดช่วงนี้จะได้พบรักนะจะมีคนมาแสดงออกซึ่งความรักอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าเส้นทางความรักที่มันจะเกิดขึ้นดูแล้วเหมือนติดมันจะมีปัญหา มันเหมือนกับว่า เป็นความรักที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่คนคนนั้นก็พร้อมจะพิสูจน์ตนเองให้คุณได้เห็นในความรักของเขานะลองดูนะคะว่าช่วงนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้สึกดีแต่สุดท้ายเนี่ยคนคนนั้นพร้อมที่จะแบบ ให้คุณได้รู้สึกถึงความรู้สึกของเขาท้ายที่สุดคุณอาจจะใจอ่อนก็ได้นะคะเพราะเขาแบบจริงจังจริงใจกับคุณนะคะก็ดูนะคะว่าช่วงนี้มีใครบ้างที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ สุขภาพร่างกายรวมทั้งอุปสรรคต่างๆนะคะช่วงนี้ค่ะคุณได้ไพ่ราชาเหรียญตรงตำแหน่งติดขัดคือบางครั้งเรารู้สึกว่าการที่จะต้องไปพบปะผู้คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีฐานะการเงินที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยกว่าเราเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอ่ะ คุณมีความกังวลใจ คุณมีความแบบว่า หวาดวิตกอ่ะคือกังวลกับการที่จะไปพบคนเหล่านั้นซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่นั่นคือเป็นความรู้สึกของคุณเองที่คุณรู้สึกว่าการไปพบคนที่ดูมีทรัพย์เยอะหรือต้องไปคุยไปเจรจาเรื่องงานไปติดต่อไปพูดคุยกับคนที่มีวิสัยทัศน์เยอะเนี่ยบางครั้งคุณรู้สึกว่า นู่นนี่นั่นอาจจะมีข้ออ้างอะไรบางอย่างในใจคุณที่คุณไม่ไปไม่ทำเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้มันดึงรั้งคุณเอาไว้ในตำแหน่งอุปสรรค ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนจักรพรรดิคนนี้ก็ได้เป็นคนเดียวกันก็ได้ ถูกไหมแต่คุณกังวลคุณก็เลยไม่ไปเพราะฉะนั้นโอกาสจะไม่เกิดนะ ต้องตัดความกังวลตรงนี้ออกแล้วไปนะไปติดต่อไปแบบคุยแบบชัดเจนเลยเพราะโอกาสมันมาแล้วคุณจะได้รับโอกาสที่ดีจากคนคนนี้ด้วยเช่นกัน ตัดสินใจให้ชัดเจนนะเพราะว่าไพ่หนึ่งดาบไม่หมายถึงว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในใจคุณนะและคุณก็รู้สึกอึดอัดใจด้วยการตัดสินใจครั้งนี้บางทีคุณแบบ เหมือนกังวลน่ะมีความกังวลเล็กๆเกิดขึ้นไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่า สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคต่างๆมันคือเรื่องของการกังวลกับการจะไปพบปะใครบางคน แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจที่ไม่ชัดเจนเมื่อเรารู้แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนค่ะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะต้องแบบลงมือทำต้อง action คุณก็ทำแบบเต็มร้อยเลย ไปคุยกล้า กล้าที่จะพูดคุย กล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะต่อรอง กล้าที่จะลงมือทำโชว์ความคิดความอ่านของเราลงไปค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราทำออกไปเนี่ย เข้าตากรรมการ ฟังแล้วเขารู้สึกโอเค มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้รับในเวลานี้ด้วยก็ได้นะคะ สุขภาพร่างกายของคุณในเวลานี้ค่ะ เป็นเรื่องเดียวค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของระบบภายใน ระบบย่อยอาหาร ระบบภายในช่วงล่าง ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ ออกกำลังกายบ้างดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เพียงเท่านี้เองค่ะ เพราะว่าโดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายดี เพราะว่าชาวราศีเมษเป็นคนดูแลร่างกายดีอยู่แล้วนะคะท้ายนี้นะคะ อาจารย์ขอฝากในส่วนของคอร์สไพ่ออนไลน์ค่ะ ดูที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดเวลาไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ แล้วก็เหมาะกับท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้จากที่คุณมีนะคะ ก็สอบถามเข้ามาค่ะ คอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์นะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE แอด duangpayakorn รวมทั้ง อาจารย์ขอฝากค่ะ ท่านที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการทำบุญร่วมกันนะคะทำบุญกับอาจารย์ อาจารย์กำลังเปิดนะคะในเรื่องของการทำนายดวงชะตาปี 2564 ปีหน้านะ คุณนะคะสามารถร่วมทำบุญเปิดฐานดวงชะตากับอาจารย์ได้ สิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ คุณได้รับฐานดวงชะตา ในเรื่องการงานการเงินความรักและเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงปี 2564 รวมทั้ง คุณจะได้รับสติกเกอร์พลังบวก เป็นสติกเกอร์ของอาจารย์เองนะ ซึ่งสติกเกอร์เหล่านี้ค่ะที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ตั้งใจ เพราะว่าสติกเกอร์จะมีคำที่เป็นพลังงานบวก เพื่อให้คุณได้อยู่ได้เห็นตลอดเวลากับคำที่เป็นพลังบวก ดึงจิตคุณดึงสมาธิดึงความรู้สึกคุณให้วนเวียนอยู่กับพลังบวก ปรับข้างในปรับจิตคุณทำให้คุณเกิดแรงดึงดูด ความสำเร็จ ความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิต นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้น เน้นนะ 99 บาทเท่านั้น รายได้ส่วนหนึ่งค่ะ อาจารย์จะนำไป ทำกิจกรรมกับกลุ่มฟ้าใสที่อาจารย์ได้จัดตั้งขึ้นมานะคะ เป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมในโรงเรียนตามต่างจังหวัด ในการช่วยเหลือแบ่งปันแนวคิดวิธีการต่างๆ ให้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในต่างจังหวัดนะคะ ท่านที่ปรารถนาร่วมทำบุญเพื่อต้อนรับปีใหม่ ในปี 2564 นะคะ ก็ทำบุญเปิดฐานดวงชะตากับอาจารย์ได้เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะที่ LINE แอด duangpayakorn อาจารย์ใช้ช่องทางใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับท้ายนี้ค่ะ ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของอาจารย์ และเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ที่ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น เกิดความสุขใน ทุกๆวินาทีเลยค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีย์ณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรามีความพยายาม เรามีความเชื่อในตัวเราก่อน เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีย์ณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีย์ณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จ เริ่มต้นเรื่องการเงิน หรือเริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้นเรื่องใหม่ ๆ ที่เป็นเรื่องดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ